ผมเป๊ก เปรมณัชครับ กลับมารับหน้าที่พิธีกรไทยไฟท์นะครับ Ladies and gentlemen, welcome to Thai Fight New Normal <laughs> ตอนนี้นะครับ กลับมาแล้วไทยไฟท์จะมาเจอกันในวันที่ 19 กันยายนนะครับไลฟ์สดๆ ที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับ ประตูเปิดตอน 4 โมงเย็นไลฟ์สดนะฮะตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 3 ทุ่ม 50 ทางช่อง 8 กดเลข 27 นะครับ มากันได้ติดขอบสนามนะฮะที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับ เพราะว่าสถานที่นะครับมาตรการความปลอดภัยรับรองอย่างดีนะครับ มีจุดคัดกรอง แล้วก็มีเจลล้างมือให้กับทุกคนนะครับ แต่อย่าลืมพกหน้ากากมาด้วยนะฮะนี่อย่าลืมพกแมสกันมาด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนๆที่มารับชมด้วยนะครับ รับรองว่านักมวยทุกคนของไทยไฟท์ยังอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น saenchai กิตติ ปตท thengnueng แถมนักชกหน้าใหม่ให้ด้วย คมพิฆาต ดูซิว่าศอกจะคม หรือว่าหน้าจะคมกว่ากัน ก็มาติดตามได้นะครับ รวมถึงเพชรจีจ้านักมวยหญิงของเราก็กลับมาขึ้นสังเวียนนี้เหมือนเดิมนะครับยังไงห้ามพลาดนะฮะตอนนี้กลับมาแล้วกับไทยไฟท์ New Normal ครับ